เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9:30 น.พลตรีพัชรพลศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม โครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน ประจำปี 2564 ทั้งนี้เพื่อให้ทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน ได้รับข้อมูลข่าวสาร ความต้องการของตลาดแรงงาน และเข้าใจแนวทางในการประกอบอาชีพ ให้ประสบผลสำเร็จในยุคปัจจุบัน โดยการนำความรู้ความสามารถ และความสนใจที่มีมาใช้ให้เกิดเป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพที่สุจริตได้ในอนาคต โดยการจัดอบรมในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์ วิทยากรผู้มากประสบการณ์ จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์มาบรรยายให้ความรู้ พร้อมกับสาธิต การประกอบอาชีพด้านการทำอาหาร ให้แก่น้องๆทหารกองประจำการมณฑลทหารบกที่ 26 และกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จังหวัดบุรีรัมย์
ความฝันเราคืออะไรอาชีพในฝันเราคืออะไร
เป้าหมายความฝันก็คือการมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองครับ ความฝันในอาชีพครับเป็นช่างไฟฟ้าครับ
ส่วนอาชีพในฝันก็อยากจะเป็นช่างซ่อมรถ
เป็นช่างซ่อมรถใช่ไหมโอ้นี่ไปทำงานกับเราได้เลย <laughs> เอาขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยครับ สองท่านด้านนี้อ้าว